คลิปที่สี่ครับคลิปที่สี่ ที่สี่
ที่สี่เป็นที่10
ไปแล้ว
ไป
ไปทักไตแล้วอ้าปากเลย ง่วงงับเลย มาได้ไหม
ไปไหนเลย
เนี่ยไหวแล้วไปแล้ว
เอาไปก่อนครับเดี๋ยวผมว่ายน้ำผม
พอแต่ฟังนะ ตกมันในบ่อแตกคือหน้าตัดนะ นี่มาคล้าย พอน่ะจับได้โอ้หัวเสียบแล้วหัวลงไปอยู่ ที่รอดวะล่ะขึ้นมารถถ้ามันบ่เป็นตลอดอ่ะ มันบ่มีแห้งจับโต้ไหม หัวแต่ว่าหัวลงได้มึงเลย ไอ้หัวยันขึ้นเลยวะ นี่เว้ย มาครับแล้วนะ เจาะมัน ถึงน้ำคุณละโว้บ่ไปบ่เป็นเลยนะ
เพจมันดีหลายเอกมันแท่งกัน
เสียหาย แทงห่างแทงอย่างไรดิมันไปแทงเลาะท้องนี่ดิ เอาครับครับ 14.2 3
4.3
บ่รอดดอก บ่รอด ไม่จกยกก้นอีกนะ อย่าลืมข่าวเด้อ ซ้ำห้าวแห่ได้ห้าวไปห้าวมารูปถึกปากกันยังอ่ะ
เพิ่นก็อยากไปพอแห้งเพิ่นก็บ่อยากตายเนาะ
ย้อนไปเลิกๆด้วยไปบ่
มันไปแล้วเด้ล่ะ
ไปอยู่เตี่ย
มัน เมีย มันเมียซื่อ
ทางมาเบิ่งหลา
อ่ะ
ตัวนี้ตั้งไว้ผม
โอเคครับ